สามขนมใน Family Mart คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ Family Mart นะ ก็ไปเดินเลือกซื้อแล้วก็เจอขนมมา 3 อย่างที่น่าสนใจนะฮะ มาดูอย่างแรกก่อนไหมอันเนี้ยไอติม ไอติมอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะ เป็นสีฟ้าด้วย แล้วก็นี่เป็นกัมมี่ Big Flanks นะ ว้าว เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นของยูปี้ แล้วก็มีคนบอกอยากให้กินของเผ็ดๆหน่อย วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนนะ นี่อันนี้เป็นพริกนะ อย่างแรกที่เราจะมากินนี่เลย นี่ มันคืออะไรนะฮะ Blackberry Flavor Candy Lollipop Fizzy โอ้โห ชื่อยาวมาก ก็น่าจะเป็นลูกอมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วู้ กระเด็นมานิดนึง เอาปะดูเลยปะ ดูเลยนะ <laughs> มันเป็นแบบนี้ ทุกคนมันเป็นเกล็ดๆเนี่ย ต้องระวังแบบหล่นด้วยนะ <laughs> เอานะ มันเป็นเกล็ดๆอะ ข้างในเป็นลูกอมบลูเบอร์รี่ ผงมันเยอะไปนิดนึง มันไม่โดนแบบตัวลูกอมเลย เฮ้ย ลิ้นเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปะ เหมือนจะออกฟ้านิดๆ แล้วก็มีผงข้างในให้จิ้มอีกนะ แล้วผงมันเยอะมากแล้วมันก็คือมันก็เกาะอะ แต่ว่าตัวข้างในเนี่ย มันอร่อยนะ แต่ว่าอันนี้มันเยอะไป มันต้องแบบว่ารูดออกก่อนนิดนึง มันรูดออกได้ไหม มันรูดออกไม่ได้นะ ก็คือเราจะต้องกิน <laughs> เราต้องกินสีขาวให้หมดก่อน แต่ว่าอันนี้นี่ อันนี้เขาก็บอกอยู่นะว่าลิ้นจะเปลี่ยนสีได้นี่นี่นี่มาแก้หวานแก้เปรี้ยวกันหน่อยกับความเผ็ดนิดนึงนะ พริกอบกรอบรสต้มยำไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มถั่วรวมด้วย เดี๋ยวเรามาแกะดูเลย เขาบอกว่าเป็นขนมขบเคี้ยวนะครับ จากพริกสดๆด้วยนะ เราจะมากินพริกกันเลยนะ <laughs> โอ้ กลิ่นถั่วแบบออกมาชัดมากนะ ยังไม่ค่อยได้กลิ่นพริกเท่าไหร่ ดูถั่วกันไหม เดี๋ยวค่อยดูพริก มีอันนี้นะ แบบนี้เป็นถั่ว มีถั่วแขวอย่างนี้ด้วย ดูพริกเลย นี่ เป็นพริกมาอย่างนี้เนาะ มันก็คือผสมมีพริกแล้วก็มีถั่ว ลองนะ พริก ไม่ได้เผ็ดนะ <laughs> เมื่อกี้แบบ acting แต่ว่ามันก็มีกลิ่นของพริกนิดๆสำหรับเด็กๆเนี่ยอาจจะเผ็ดได้นะ แต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้เผ็ดนะ ก็เคี้ยวกรุบๆได้เพลินๆถั่วอร่อย ไม่ชอบถั่ว <laughs> กินถั่วไหม และอีกหนึ่งอย่างในคลิปนี้ นี่เลย เยลลี่ คลิปนี้ก็ยังมีเยลลี่นะ เป็นของยูปี้ กัมมี่ บิ๊กแฟรงค์ เป็นเหมือนแบบขนมปัง แล้วก็มีฮอทดอกนะ ข้างใน นี่ อย่างยาวเลย <laughs> มีทั้งหมด 4 ชั้นนะ นี่ 1 2 3 4 อย่างนี้นะ อันนี้นะน่าจะเป็นชีสนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอก <laughs> เราจะมากินเป็นแบบนี้เลย เคี้ยวหนึบหนึบ ก็เป็นเยลลี่ผลไม้ ชอบแบบเพลินๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ อยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว <laughs>